มาแล้วจ้า แบตเตอรี่สำรองความจุ 20,000 มิลลิแอมรุ่น HH2 นะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นแบตเตอรี่สำรองความจุ 20,000 มิลลิแอมเหมาะสำหรับพี่ๆที่ใช้เยอะนะ แต่ว่ารุ่นนี้นะคะจะเน้นการพกพาที่นะคะง่ายง่ายกว่าตัว 30,000 น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณนะคะ 412 กรัมนะคะ ก็คือจะไม่หนักมากเกินไป จะหนักอยู่แค่ประมาณ 4 ขีดนะคะ รุ่นนี้จะมีสีขาวและสีดำนะคะพี่นะคะ สวยทั้ง 2 สีเลยนะคะ นี่นะคะ ไฟเต็มๆแน่นๆ 20,000 ค่ะนะคะ มาพร้อมกับขุมพลังไฟที่บอกเลยว่าคุ้มมากนะคะนี่นะคะ และมาพร้อมกับเครื่องหมายมอกค่ะ มาตรฐานอุตสาหกรรมและ QR code นะคะ การันตีค่ะนะคะ ของแท้แน่นอน1,000,000%นะคะ สามารถพกพาขึ้นเครื่องได้ทุกสายการบินเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับนะคะ ตัวจริงของเขา นะคะ นี่เลยนะคะ 20,000 มิลลิแอมนะคะ สีขาวนะคะ รุ่นนี้เขาทำการดีไซน์มาสวยนะคะ การดีไซน์ของเขาเนี่ยจะเป็นแบบลายแคปรานะคะ นูนๆแบบนี้เห็นไหม มันจะเป็นนูนๆแบบนี้นะคะ คือมันสวยมากอะนะคะ การแสดงผลด้านหน้าจอนะคะ จะเป็นตัวเลขดิจิตอลเลย ชาร์จแบตเตอรี่เต็มนะคะ จะเป็น 100% เต็มนะคะ ตัวนี้นะคะ 20,000 มิลลิแอมนะคะ การชาร์จไฟเข้าให้แบตเตอรี่เต็ม 100% จะใช้เวลาการชาร์จประมาณ 12 ชั่วโมงนะคะ นานหน่อยนะคะ เพราะว่าไฟเยอะเหมือนกันนะคะ รุ่นนี้เดี๋ยวเรามาวัดกันดีกว่าว่านะคะเขามีความยาวประมาณเท่าไหร่ ความยาวจะอยู่ประมาณ 5.5 นิ้ว นะคะพกพาแล้วนะคะ น้ำหนักจะไม่หนักมากจนเกินไป แล้วก็ตัวก็จะไม่ใหญ่มากเกินไปด้วยนะคะ นี่นะคะ รุ่นนี้ นะคะด้านข้างก็จะมีความหนามาหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความหนาประมาณเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณนะคะ เกือบ3 เซนนะคะนี่เนาะ ด้านข้างจะมีปุ่มกดนะคะ กดปุ่มปุ๊บนะคะ ก็จะเป็นตัวเลขแบบนี้นะคะ โชว์เลยว่าแบตเตอรี่ของเราตอนนี้ไฟเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ นี่นะคะ ด้านข้างตัวนี้เป็นการเสียบชาร์จไฟเข้านะคะ พอเราใช้จนแบตเตอรี่หมดแล้วเงี้ยเราก็สามารถที่จะเสียบด้านบนนี้นะ ใครที่ใช้นะคะ ใครที่ใช้โทรศัพท์มือถือ 1 เครื่องหรือ 2 เครื่องนะคะ สบายมากเลยนะนี่นะคะ ใช้สายชาร์จของเราเนี่ยนะคะ เสียบชาร์จไปได้เลย และเราก็เสียบชาร์จกับโทรศัพท์มือถือของเรานี่นะคะ เราใช้เป็นนะคะสายชาร์จ iPhone Android Type C เนี่ยเราก็เสียบไปเลย เสียบชาร์จมือถือพร้อมๆกันได้ 2 เครื่อง 2 ช่อง เห็นไหมคะแจ่มแจ๋วมากเลยนะคะนี่นะคะ แล้วก็นะคะรุ่นนี้นะคะนี่นะคะ จะมีเป็นช่อง Type C นะคะ ช่อง Type C ช่องนี้จะเป็นช่อง Input นะคะ หมายถึงความว่าพอเราจะชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่สำรองเนี่ย เรามีสายชาร์จ Type C ก็เสียบด้านบนนะ ส่วนใครที่มีสายชาร์จ Android หัวเล็กก็เสียบชาร์จไฟเข้าด้านข้างนะคะ นี่ และเรามาดูกันนี่นะคะ ด้านหลังของเขาจะมาพร้อมกับรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ ชัดเจนแจ่มแจ๋วและมาพร้อมกับเครื่องหมายมอกด้วยนะคะ การันตีคุณภาพและความปลอดภัยนะคะ สามารถพกพาไปนะคะ ได้ทุกสายการบินเลยนะคะ ทั้งในประเทศและนอกประเทศนะคะ ไม่โดนโยนทิ้งอย่างแน่นอนเห็นไหมคะ จะมีรายละเอียดของเราเนี่ยครบถ้วนหมดเลยนะคะ แบบนี้นะ การันตีคุณภาพและความปลอดภัยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ รับประกันสินค้า 1 ปีเต็มเหมือนกันเลยนะคะ อันนี้สีขาวสวยค่ะพี่นี่เห็นไหม โฉมเขาสวยมาก เป็นลาย Kevlar นะเนี่ยนะคะเห็นไหม นะคะและเดี๋ยวเรามาดูสีดำกันนะคะอันนี้เป็นสีดำนะเห็นไหมตัวมันจะไม่ใหญ่มากเกินไปนะคะ เหมาะสำหรับคนที่เน้นชาร์จหลายรอบแต่เน้นการพกพานะคะ จะเน้นการพกพาเลยแหละนี่เห็นไหมนะคะ สวยมากนะคะ ช่วงนี้นะคะ สีดำเนี่ยจะขาดตลาด <laughs> จะเป็นสีขาวซะเยอะนะคะ แต่ว่าปูบอกเลยว่าสวยทั้งสองสีเขาดีไซน์ออกมาได้แบบว่ายังไงอ่ะมันใช่เลยนะคะ ด้วยน้ำหนักประมาณ 4 ขีดนิดๆเนี่ยนะคะ มันใช่เลยนะ วันนี้นะคะถ้าเกิดพี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ เน้นการชาร์จหลายๆรอบ แล้วเน้นตัวย่อมย่อมพกพาไปไหน มันไม่หนักมากเกินไป 20,000 มิลลิแอมตัวนี้เป็นตัวที่น่าสนใจมากเลยนะคะ นะคะ ร้านเรามีโปรโมชั่นเด็ดดวงทะลวงไส้เยอะแยะมากมาย สามารถสอบถามกันได้ทุกวันนะคะ ทั้งหน้าไลฟ์สดหรือว่าใน inbox นะคะ ได้ตลอดเวลาเลยค่ะ นะคะ